วันนี้ล่าท้าร้อนด้วยการ
ขนาดหนูยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะพี่หนูได้อยู่ตรงนี้หนูก็จะตายแล้วเนี่ย
แล้วข้างในมันอบไง
มึงจะสร้างสถิติหรือไง
สวัสดีนะครับวันนี้อยู่ในช่อง ijae Channel กับสามสาว Power ครับ
L
ครับพี่ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนดิพี่
ทุกวันร้อนมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะ
ใช
ใช่
่
แล้วร้อนหนักมากด้วยเนาะ
ใช
ใช่่
วันนี้พี่จะให้ท้าร้อน
พี่
ทรมานเลยแหละ จริง
พี่ให้หนูกินข้าวก่อน
อะไร
พี่จะเป็นลมไหมอะ
ๆฮะ เป็น
ท้าร้อนคืออะไร
จริง
พี่จะให้หนูทำอะไรกัน
พี่
ท้า เขามีล่าท้าผีใช่ไหมเราล่าท้าร้อน
เป็นไงอะ
คือให้ยืนให้อยู่กลางแดดเงี้ยป่ะใคร
ไม่โอ้โห
หรือว่าเอาไอ้หม้อสังฆทานทองแดง
ใครจะทำพวกเราก็ให้ไปยืนอยู่กลางแดดทรมานขนาดนั้น
พี่ไงพี่ไง
ก็พี่บอกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
วันนี้พี่จะให้ท้าร้อน
ท้าร้อน
วันนี้ล่าท้าร้อนด้วยการ นะตอนนี้พี่หมอตอนใจ
การ
ทรมานจริง
ยังไงแล้วพี่
แต่ ไม่ตากแดดพี่คิด
ตากแดด
มาให้ ไม่ตากไม่โดนเด็กไม่อะไรทั้งนั้น เราย้ายสถานที่ไป กันเลย
ไปเลย
นะครับเดี๋ยวจะเอาเก้าอี้ตัวที่มดนั่งทีละคนหนึ่งคน
ทำไมไม่พร้อมกันน่ะ
แล้วก็เอาผ้าห่ม คลุม
ตัว
ทำไมไม่ทีละคนน่ะ
ไว้เลยแล้วก็ เดี๋ยวจับเวลา ว่า
ใครอยู่ได้นาน
จะกี่นาทีถ้าเกิดว่าร้อนจนแบบรู้สึกว่าใจไม่ดีเหงื่อออก เอาแป้งเย็นทาแล้วก็ดูซิว่าแป้งเย็นมันช่วยเราได้จริงไหม
มันช่วยได้จริงๆไหม
ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะเพราะว่า เขาก็ระบุว่า แป้งเย็นใช่ไหมเย็นสุดขั้วเย็นยาวนาน แค่มาทดลองเฉยๆว่า
อืม
อยู่ในผ้าห่มแล้วเราเกิดอาการร้อนเราเอาแป้งเย็นทา แล้วมันก็ช่วยให้เราอยู่ได้ต่อไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าทาแล้วอยู่มันก็คืออย่าไปแบบทนจนแบบตัวเองเป็นอะไรอะ แค่แบบรู้สึกว่าร้อนอยู่ไม่ได้ก็ออก หยุดเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3คนใครเนื้อตัวทนร้อนทนแดดทนร้อนได้ดีกว่า ก็เป็นผู้ชนะไปโอเคไหม
A few moments later.
แฮม
บีม
บีม
หมด
มด ไอ้บีมนี่จริงๆแล้วน่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อไอ้บวมได้แล้วนะ
1 hour later.
น่ะ ข้างล่างนะ
หอมเชียว
ผมทั้งหัวจริงอะ หนูนึกว่าโผหัว
หายใจไม่ออกทำไงอะ
เนาะ
ถ้าเกิดหายใจไม่ออกทำไงอะ
พี่โผล่หน่อยก็ได้มั้ง
มันไม่
นั่งแบบอย่างเงี้ยแล้วก็
อยู่อย่างนั้นอยู่ได้ทั้งวัน
ไม่รู้เนี่ยเอาซ้ำล่างสัมผัสไปมั้งสิยังเอา
อ่ะเดินเอ้ย
อับดุลเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
เอ้ย
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ได้
อันนี้เลขอะไร
สี่
สีแม่งดี
สีพอสีแม่มึงสิ
สีพ่อสีแม่มึงสิบอกปอพ่อสีแม่มึง
อ่ะ ไว้ส่องหน้าตัวเองถือไว้ อ่ะ เริ่มจับเวลา ห้ามเปิดผ้า ห้าม ขยุกขยิกเอ้ยห้ามขยุกขยิกว่ะห้าม
ตายพอดีมาก
<laughs> ห้ามเปิดผ้าให้อากาศ
ห้ามหายใจพี่
ให้ความร้อนห้ามหายใจ
พี่นั่นคือในกล้องมันไม่เห็นอะไรเลยนะ มืดมาก
เออยังมันเถอะ
ขนาดหนูยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะพี่หนูได้อยู่ตรงนี้หนูก็จะตายแล้วเนี่ย
แล้วข้างในมันอบไง
อบอะไร
อบอ้าว
ขนาดได้อยู่ข้างนอกก็จะตายละ
ไม่หายใจ
ทำไมแฮม
ดมไปเย็นครับ
เดี๋ยว 10 นาทีเพิ่มผ้าห่มอีก1ผืนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแป้งออกตอนนี้จะ10แล้ว
ได้
แสดงว่าแป้งมันก็ช่วยได้จริงๆดีอย่างที่เขาโฆษณาไว้ว่าเย็นสุดขั้ว
ร้อน
เอาอะไรมาป้ายจมูกกันนะ
เจ้าเหี้ย
13 นาทีแล้ว
ตอนนี้ผ่านไป13 นาทีแล้วนะครับ ไอ้บิมบ่อยบิมอยากเข้ามาก แล้วแม่เปลี่ยนบุคลิกกันนะ
37
โอ้ยแฮม37แล้ววะ
ก็พี่บอกว่าเขายังไม่ไปก็อยู่
มึงจะสร้างสถิติหรือไง
A few moments later.
เห็นแต่ส่งเนี่ย
พี่กลัวขากางเกงหักเนี่ย
เห็นแต่ส่งเนี่ย
พี่กลัวขากางเกงหัก
ตอนนี้
แก
แฮมทำเวลาไปที่40 นาที
ขากางเกง
ลองขาเกงค่ะ
แฮม
นี่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ไม่ ดูดิ
เหงื่อออกไหม
มันคนบ้าเลยอะ
ไปตรงกล้องดิไปให้กล้องดูดิเหงื่อออกโอ้ยไม่ค่อยจะไหลวะ
เออ ออก ออก
แพ้แล้วมั้งแฮม
อะไรเนี่ย
ก่อนเลย
อะไร
ลอยลิบ
ที่ผ่ายอมมาทั้งขวดไปแล้วมั้ง
ไป
มึงไปนั่งนู่นเลยกูจะนั่งนี่ลุก
ไม่นั่งด้วยกัน
ลุก
ไม่
ลุก
ไม่
A few moments later.
1 นาทีแล้วบีม ทนได้อยู่ โอ้
หมดอะ
เหงื่อออกยังบีม
ไม่อะ
ชิวๆ2 นาที เกือบ3 นาทีแล้วบีม
เทียบบ้าง
ร้อนบ้าง
1 hour later.
ให้บีมผ้า3ผืนกับ13
ไม่ได้กิน
นาที พวกที่อยู่นอกเหม็นขี้หมามากพวกที่อยู่ข้างในสบายชิวๆ ขับรถไป ขับรถขึ้นสะพาน ไปลงสะพาน ไปเจอหลุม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  เอาไป ไฟแดงเบรก ไฟแดงทำไงเปิดเพลงเต้นตึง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  เฮ้ยไฟเขียวไฟเขียวไป เลี้ยวขวา
งงอะ
แอมอยู่มา40อ่ะ
พอ
ฮะ
พอยัง พอจริงอ่ะ
ก็ข้างล่างมันกวางอะ
20 นาทีครึ่งใจบีม หยุดเวลา ดูเหงื่อดิ
โอ้
ดู หนักกว่าหนูอีกอะ
โอ้ยเหงื่อเต็มเลย
อะไรนะ
จะลุกจากเก้าอี้ไม่ได้แล้วนะตูดติดไอ้เนี้ย
ดูดิเหงื่อดู
ติดสองข้าง
เหงื่อแตก
โอ้ดูนี่ไปตรงกล้องไปตรงกล้อง
หนักกว่าหนูอีกอะ
นี่นะครับ
อือหือ
ผลของการนั่ง20 นาทีกับไอ้บีมเดอะบีมเหงื่อเยอะมากบีมเป็นคนเหงื่อเยอะ ไปต่อไปไอ้มด
เผื่อด้วย
ลูกค้าเคยมาตัดร้านนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เอาทรงอะไรดีครับ
เอา skinhead ไปเลยค่ะถ้าตัดทรงอื่นมันก็น่าจะต้อง skinhead อยู่แล้ว
skinhead จะหยุดได้นานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทรงเดียวไปเลย
สระด้วยไหมครับทางร้านเรามีบริการสระด้วยนะครับ
อืมในคลองใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นแถวบ้านเขาจะเรียกสุหัวนะครับ ไปเที่ยวเขา
พี่หนูถามว่ากลับกล้องยังไง
ไปเที่ยวดอยอินทนนท์ไป โอ้ยเห็นไหมรถตกหลุม
อ้า
ไปเหนือไปดอยไหมเขามันจะเยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขา
พี่
ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย
พี่ พี่ พี่
อันนี้โค้งขวาเยอะ
เออ หนูถามเรื่องกล้องหน่อยพี่กลับกล้องยังไง
คนอื่นเขาเล่นกัน กินอย่ากินหมดนะเหลือไว้ให้มดมั่งพิซซ่า ดูดิดูเหงื่อดิ
เออ
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะ
โอ้ ขาพูไม่ใช่
เหงื่อออกสุดหันหลังดิ
ได้
นี่เป็นไง พี่ให้
แล้วรอบนี้ไปบ่อยไหมพี่
เอาอย่าคุย
นะ ก็คลิปนี้พี่ให้พวกเรามาท้า ลองความร้อน
อย่าเล่น
ด้วยการเอาผ้าห่มมาคลุมแล้วก็นั่งอยู่ใต้สแลนด้วยอากาศที่ร้อนที่อบที่อ้าวแต่ว่าไม่น่าถึง40องศาสำหรับวันนี้วันก่อนๆอาจจะถึงวันนี้อาจจะไม่ถึงแล้วก็จับเวลากันใครนั่งอยู่ได้นานใครนั่งทนได้มากกว่ากันโดยการมีแป้งเย็นให้1กระป๋อง
มี
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไอแฮมใช้วิธีการดมที่เหลือใช้วิธีการป้ายหอย
บ้า
ฮ่าฮ่า
แสบตายเลยอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้ มดกับบีมอยู่ได้ประมาณ20นาทีแฮมอยู่ได้บ้าพลังเอาโล่ได้40นาทีถ้าไม่บังคับให้ออกมันก็ไม่ออกไม่รู้จะกินจะนอนกันอยู่ในใต้ผ้าห่มนั้นหรือเปล่า
หนักครับ
นะครับ
หวานแล้ว
<laughs> ดี ก็มาเล่น ทรมานนิดๆขำหน่อยๆอ๋อมีขี้หมาด้วยที่อยู่ใต้ผ้าห่มนั้นนะ
อันนั้นทรมานจริง
ทรมาน
คนข้างนอกอ่ะ
คอยข้างนอกอะแย่เพราะข้างนอกมันมีอากาศแล้วมันอากาศมันทำให้ฟุ้งกระจายแต่ข้างใน
คนข้างนอกอ่ะทรมาน
แต่ข้างในไม่ได้กลิ่นเลย
เราดมแป้งไง
พี่ตอนแรกไม่ได้กลิ่นหนูรู้แล้วว่าเพราะมันมีอะไรใต้โต๊ะหนูไม่รู้คืออะไรตอนแรกไม่ได้ดมมันไม่มีกลิ่น
ต่อไปเดี๋ยวขี้หมาเนี่ยเดี๋ยว อย่างเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาตั้งแล้วใส่น้ำอย่างเมื่อกี้แหละแล้วก็เอาวางแล้วก็ให้ข้าวคนละจาน
กินข้าว
<laughs> แล้วก็กินขี้
โหดร้ายมาก
เมื่อกี้มีลูกค้าแม่พี่มาไอ้บีมก็ขี้หมาขี้หมาอยู่นะเขาก็กินน้ำแข็งใสอยู่ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วอยากมาทรมานแบบเราก็อย่าไปหาทำ
อ้าว
<laughs> มันมีไอ้มดที่บ้าอยากจะทำไอ้มดมันเป็นคนขอร้องให้ทำคลิปนี้
เฮ้อ
ท้าความร้อนคลิปเนี้ยไอ้มดมาขอร้องไว้
มอมขอร้องเมื่อไหร่วะ
สงสัย
ว่าให้ทำหน่อย
ส่งกระแสจิตมามั้ง
นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ijae Channel ด้วยนะครับผมนะ
ครับ
ครับ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บา ย